สวัสดีครับ คลิปนี้นำเสนอไอเดียการดูทีวีผ่านจอพกพานะครับ ตัวนี้เป็นจอพกพา BEEX ที่ผมชอบพกพาไปไหนมาไหนด้วย เพื่อที่จะเอาไว้ต่อกับโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งมีลำโพงในตัวนะ แต่ว่าเสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่ ผมก็จะเอาไว้ดูทีวี เอาไว้ดู YouTube เอาไว้ดูฟรีทีวี ดู Netflix ดูอื่นๆนะครับ จริงๆเราดูผ่านมือถือหรือผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้นะ แต่เผื่อใครที่มีจอพกพาไปเที่ยวด้วย ไปรีสอร์ท ไปตามโรงแรมก็อาจจะเปิดทิ้งไว้ก็ได้เป็นทางเลือกนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ผมมี ที วี Stick ตัวนี้ที่ผมซื้อมาใช้งานก่อนหน้านี้ราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้เช่นเดิม หรือจะกลับไปดูรีวิวที่ผมเคยรีวิวไว้ก็ได้ ตัวนี้จะเป็นการต่อผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ พอร์ตปกตินะ ผมก็จะแปลงเชื่อมมาเป็นสายจอ ตัวนี้เป็นสายจอที่มาพร้อมจอนะ จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ to เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ลักษณะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เป็น แปด เค ยู เอช ดี นะครับ เอามาเสียบ ต้องเสียบให้ถูกทางนะ เสียงถึงจะออกนะครับ เสียบกลับด้าน เสียงจะไม่ออกนะครับ ก็เอามาเสียบต่อจาก ที วี Stick ตัวนี้ ผ่านมาสายที่แปลงจาก เอช ดี เอ็ม ไอ เป็น Mini เอช ดี เอ็ม ไอ ขึ้นอยู่กับว่าจอคุณเป็นพอร์ตชนิดไหน ส่วนใหญ่สายจอจะเป็นพอร์ตตรงเนี้ย ไม่ใช่ เอช ดี เอ็ม ไอ พอร์ตใหญ่นะ จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ พอร์ต มินินะครับ เป็น Mini เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้ก็จะมีสายไฟเป็น ยู เอส บี ซี นะครับ ต่อสายจอเข้าก็ครบลูป แล้วก็จะมีสายที่เป็นอินฟราเรดตรงนี้ รีโมทนะครับ รีโมทอินฟราเรดก็จะต้องต่อสายให้เขาด้วย ซึ่งตรงนี้สามารถซื้อทดแทนได้ ถ้าใครพังก็ซื้อตัวนี้เพิ่ม ตัวนี้เป็น ที วี Stick สามารถเอาไปเสียบที่ไหนก็ได้ พกใส่กระเป๋าไปเสียบตามโรงแรมทีวีโรงแรมก็ดูได้นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะต่อสายออกมานิดนึง บางทีหลังทีวีของโรงแรมมันเสียบไม่ได้ คุณก็ต่อสายพ่วงออกมาเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อออกมาเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ to เอช ดี เอ็ม ไอ สายยาวเฉยๆก็ได้ คุณก็จะสามารถมี ที วี Box ตามไปด้วย แต่ต้องมีเน็ตให้เขานะ สังเกตดูของผมเนี่ย ตรงนี้ครบลูปเลย อะแดปเตอร์จะอยู่ฝั่งซ้าย อะแดปเตอร์ตัวแรกเนี่ยจะเป็นอะแดปเตอร์ของกล่องทีวีนะครับ เป็น ยู เอส บี ซี มาพร้อมกัน ใส่ไฟให้เขาจ่ายเป็น ยู เอส บี ซี ห้า โวลต์ เหมือนจะ สอง แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถดูทีวีได้ ส่งภาพออกมาผ่านตรงนี้ภาพและเสียงผ่านมาทาง เอช ดี เอ็ม ไอ เข้ามาตรงเส้นนี้นะครับ ตรงเส้นนี้นะ เพื่อที่จะส่งภาพมายังจอ ก็เป็นแค่ตัวฉาย ถ้าเกิดว่าคุณพอใจกับลำโพงของจอพกพารุ่นที่คุณใช้อยู่ก็สามารถที่จะฟังเสียงตรงนั้นก็ได้ แต่ของผมเนี่ยเสียงมันเบานะครับ ผมก็เลยต้องมีลำโพงมาขยายเพิ่มนะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลย ตรงนี้ก็เป็นข่าวที่เปิดจาก YouTube นะ โอเค นี่โฆษณานะครับ ซึ่งเสียงมันจะเบามาก ผมจะเปิดเสียงเพิ่มขึ้นนิดนึงนะ
แข่งกับเวลา รัฐบาลของนายกตู่อาจจะเตรียม
อ่าเนี่ยเสียงมันก็จะได้เท่านี้นะครับ
นโยบายต่อสภาเสร็จเรียบร้อยเมื่อวานนี้ก็ประชุมครมต่อเลย
ผมก็จะลดลงนิดนึง
ที่สภานั่นแหละครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา
เสียงรู้สึกว่ายังไม่ทุ้ม ผมก็จะมีลำโพงตัวนี้
พร้อมช่วยเหลือประชาชน
ซึ่งเป็นลำโพงพอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ นะ เป็นลำโพงตัวเดียวนะครับ
นโยบายรัฐบาล
สามารถที่จะเอาสายที่เป็น เอ ยู เอ็กซ์ มาต่อได้เลย ผมก็จะต่อเข้าไปเสียบลำโพงออกเท่านั้นเองนะครับ
Line in mode.
ตรงนี้เราก็เอามาเสียบกับช่องของลำโพงออกของจอนะครับ
จะลงรายละเอียดให้
อ่าโอเค เสียงดังเพิ่มละ
คนเป็นหนี้มีข่าวดีแล้ว
อันนี้เป็นข่าวนะครับ
วันนี้วันที่หนึ่งตุลา วันเริ่มงบประมาณใหม่
ผมก็จะลองกลับไปแอปอื่นนะ ตัวนี้เป็น YouTube นะครับ ลองถอยกลับไปด้านนอก ออกจาก YouTube อ่า นี่นะ ผมจะเข้าดูฟรีทีวีนะครับ เขามีแอป ทรู ไอ ดี ที วี ด้วยในกล่อง Mini Stick ตัวนี้ ค่อนข้างถือว่าโอเคนะ พกพาไปไหนมาไหนด้วย โอเคเลย ไม่ได้ช้าจนเกินไป สเปคถือว่าแรงกว่ากล่อง ที เอ็กซ์ เก้าสิบแปด นะครับ ตอนนี้เขาก็โหลด ทรู ไอ ดี ที วี ขึ้นมาออกเน็ตได้แล้วนะครับ มีลำโพงอยู่ทางซ้าย เสียงออกผ่านมายังลำโพงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนอะแดปเตอร์อีกตัวหนึ่งที่ผมยังไม่กล่าวถึงก็คือตัวเนี้ยจะเป็นอะแดปเตอร์ของจอนะ คุณจะต้องมีอะแดปเตอร์จ่ายไฟให้จอด้วยนะครับ โอเค ตัวนี้ก็เข้ามายังแอป ทรู ไอ ดี ที วี แล้วนะ อาจจะโหลดช้านิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ ถือว่าโอเค
ราชินีหมอลำสาวดอกหญ้า พิมพ์ดาว
นะครับ จะเป็นฟรีทีวีนะครับ ดูช่องทั้งหมดนะครับ
มีงาด้วยเหรองาขาวเฮ้ยอันนี้คือ
อืม
ตอนนี้ดูเหมือนเขากำลังฉายไทยรัฐทีวีอยู่นะ
มากจริงนะรสชาติแบบว่าจัดจ้านถึงใจอยู่นะคุณผู้ชมมันได้รสชาติของความเป็นหมูแดงที่แบบชัดเจนมากทีเดียวที่สำคัญคุณผู้ชมดูซอง
ผมก็ จะไปดูที่ ช่องโมโนยี่สิบเก้านะครับ
เห็นไหมหน้าซองเขา
กระจายของสายพันธุ์ต่างถิ่น
อ่า นี่นะครับเป็นฟรีทีวีแล้ว
หรือผู้รุกรานเหล่านี้ กำลังเพิ่มมากขึ้น สายพันธุ์ต่างถิ่นรุกรานเป็นได้ทั้งพืชและสัตว์
สามารถที่จะ เลื่อนไปได้เรื่อยๆนะครับตอนนี้เป็นช่อง ยี่สิบเก้า
มักเคลื่อนย้ายไปตามกิจกรรม
สามารถดูหนังสั้นดูวิดีโอใน YouTube ได้เลยครับ
มาตรฐานที่มอกกำหนดก็คือ เอ แซด เจ็ดสิบ
ถ้าต่ำกว่านี้เนี่ยถือว่าผิดกฎหมาย
ไอ้คำว่าของดีมีคุณภาพสูงเนี่ยมันดูจากอะไร
อย่าวิ่ง เฮ้ยหยุดนะเฮ้ย เฮ้ย เหนื่อย เฮ้ยอย่าช่วยโอ้ยปีนข้ามไปเลย เฮ้ย ไปดูละไปโอ้ยโอ้ย
มีเยอะเลยนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้เหมือน Smart ที วี หรือ Smart Projector นะครับ แค่อาศัยตัวกล่องนี้ก็เป็น ที วี Box ได้แล้วเป็น ที วี Stick นะครับ จริงๆทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนประกอบที่ประกอบร่างขึ้นมาจากอุปกรณ์ที่ผมมีอยู่นะ ผมมีตัวนี้อยู่ มีตัวนี้อยู่ แล้วก็มีลำโพงอยู่ ทุกอย่างมีอยู่แล้วหมดก็เลยเอามาประกอบร่างเป็นไอเดีย เผื่อใครที่มีทั้งหมดอยู่แล้วก็สามารถประยุกต์ตามผมได้นะครับ จุดสำคัญอยู่ที่มีจอ มีตัวกล่องตัวนี้ที่เป็น ที วี Stick มีสาย แล้วก็ซื้อตัวแปลงตัวนี้ราคาไม่ถึงร้อยนะ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ทั้งหมดนะครับ มีรีโมทก็ถือว่าใช้งานได้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่จอไม่มีลำโพง หรือคุณไม่มีช่องเสียบลำโพง กลายเป็นว่าจอส่งเสียงไม่ได้ คุณจะต้องมีตัวแท็บออกมา ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมมีอยู่แล้ว ซึ่งตรงเนี้ยจะต้องเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ to เอช ดี เอ็ม ไอ นะ แต่ว่าตัวนี้เป็นของรุ่นเก่าที่ผมมีอยู่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ to วี จี เอ นะครับ ชั้นจอจะต้องเป็น วี จี เอ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ to เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็เอาเสียงออกมาตรงนี้ เป็น Audio นะครับ ต้องเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ to เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ Audio เสียบออกมาเป็นลำโพง ก็เอามาแทนตัวที่ผมใช้อยู่ตรงนี้ได้นะครับ เป็นไอเดียนะ สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิป แล้วก็มีขายในออนไลน์นะ ท่านใดที่มีคำถามอยากทำแบบนี้แต่ยังไม่เข้าใจ คอมเมนต์เอาไว้ได้ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ